อาจารย์เบียร์จะยุติการสอนไปเลย อ่าทำไมอ่ะอาจารย์เบียร์ยุติการสอนก็ไม่แปลก ไม่แปลก อย่างแรกเลย ถ้าจะสอนแบบนี้ยังสอนแบบนี้ต้องไปบวชเป็นพระ เอ่อ คนจะได้กราบไหว้เป็นกิจจลักษณะ อ่า ถ้าเป็นนุ่งขาวห่มขาวก็จะมีข้อจำกัดอยู่บ้าง แต่ถ้าเป็น เป็นพระเราสอนแนวนี้ถามว่ามีไหม ก็มีนะ อ่า คุณลองไปดูดีๆ มี มี มีพระที่ท่านสอนแนวอย่างนี้อยู่ อ่า อยู่ที่เราชอบจริตแบบไหน เพียงแต่ว่าถ้าสมมุติเป็นพระแล้วไปพูดอย่างนั้น มันก็อาจจะโดนสำนักพุทธเพ่งเล็งใช่ไหมเวลาดังมากๆ เพราะงั้นสิ่งที่เป็นพระทำไม่ได้ เป็นฆราวาสก็เลยทำได้ ทีนี้พอฆราวาสทำได้ไม่ได้มีข้อโลกติเตียน คือถ้าเป็นพระเนี่ยถึงจะไม่ได้มีเขียนไว้ในพระธรรมวินัย ถ้าโลกติฉินนินทาก็คือว่าผิดพระธรรมวินัย อาจารย์เบียร์ก็มีข้อจำกัดที่น้อยกว่าพระ ก็เลยสามารถสอนธรรมะได้หลากหลายมากขึ้น เออ เป็นพระเขาว่าไม่สำรวม ก็ลองไปพูดอย่างนี้ตอนเป็นพระดิ กูว่าสำนักพุทธลงแน่นอน เออ มหาสมปองในสมัยเป็นพระไม่เคยฟังธรรม ผมรณรงค์นิสัยวัดป่า สายถือศีลสมาธิภาวนา ไม่ได้อ่านพระไตรปิฎก ไม่มีความรู้เรื่องพระไตรปิฎกอะไรเลย แต่ถ้าเกิดพระอาจารย์บอกให้ไปนั่งดูก็คงใช้เวลาไม่นานอ่ะ มันก็แค่อ่านปะ เออ มันก็แค่อ่านแล้วก็เอาที่อ่านมาบอกก็เหมือนกับการทำข้อสอบอ่ะ ซึ่งมันไม่ได้ใช้ในชีวิตการทำงานผมเนี่ย ผมก็เลยไม่ได้ดู ผมก็ดูเฉพาะที่ผมใช้ เออ ศีลสมาธิปัญญานั่งสมาธิเป็นหลัก ทำสมาธิเป็นหลักเอา ทำไมพระหน้าทองสำนักพุทธไม่ไปยุ่งบ้าง เขาไม่รู้มั้ง แล้วก็ที่สำคัญ เออ มันมีมานานแล้วอะ คนก็ถามเยอะเหมือนกันนะ โอ้ยวัดดังทั้งนั้นแหละ คุณดูดิ แต่ถ้า ถ้ามันดังแบบดังแบบแปลกๆ เช่นแบบรดน้ำมนต์ถังละสองร้อยอย่างเงี้ยแถวอยุธยาเงี้ยสำนักพุทธก็ลงนะครับ ถ้าลดทีกันเป็นร้อยคนเนี่ยเขาก็ลงนะครับ คือถ้าไม่ดังอะไม่มีปัญหา ถ้าดังก็ต้องตรวจสอบอยู่แล้ว แล้วเป็นพระด่าคนไม่ได้ ด่าได้ พระก็ด่าได้ แสดงธรรมไง ตอนแสดงธรรมด่า พอไม่แสดงธรรมก็ไม่ด่า การแสดงธรรมก็เป็นจริต เออ สมาธิทำแล้วหลับก็ถือว่าดีนะ ถ้าสมาธิแล้วหลับได้ รู้เปล่าว่าทำยากนั่นน่ะที่พูดน่ะ แต่หลับแล้วต้องมีสตินะ ยังรับรู้การหลับได้อยู่ ขอแค่คำสอนไม่ผิดถูกต้องเป็นพอ ไอ้ความผิดถูกนี่แหละครับ เราจะไปรู้ได้ยังไง เราไม่ได้เปิดพระไตรปิฎกตอนท่านเทศน์นี่หว่า แล้วเราก็ไม่ได้เป็นพระปริญญาที่จะรู้ว่าไอ้ท่านเทศน์ตรงไม่ตรง เอาเป็นว่าเราฟังแล้วรู้สึกว่าธรรมะที่สอนเราอะ ที่ไม่ว่าจะเป็นฆราวาส เป็นพระท่านย่อยมา อ่า เราฟังแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันถูกจริต ถูกจริตคือถูกใจ จริตก็คือใจ จิตของเราไหม นิสัยของเราไหม จริตน่ะ นิสัยของเราไหม ถ้าถูกนิสัยเรา อู้ชอบมาก ก็ดูไป แต่ถ้าไม่ชอบ มันก็มีหลาย part มันก็มีหลาย part มันมีตัวเลือกเยอะครับ ปัจจุบันโซเชียลมีเดีย อยากจะฟังธรรมหรือฟังไม่ยาก เออ เขาสอนในที่ดีก็ดีแล้ว ถูก เขาสอนให้ทำดีก็ดีแล้ว เพราะงั้นฟังฟังไปเถอะ ส่วนไอ้ที่สอนให้ทำชั่วนะ ไม่ต้องไปฟังมันเยอะ ไอ้สอนให้ทำชั่วนะ มันสอนกัน มันไม่ต้องสอน มันชั่วกันอยู่แล้ว หรือถ้ามันไม่ชั่วมันคงเป็นอรหันต์กันหมดแล้วแหละ คนมันชั่วกันทุกคนอยู่แล้วแหละ แค่ชั่วมากชั่วน้อย รณรงค์ก็มีความชั่ว แต่ชั่วมากชั่วน้อยเท่านั้นเอง งั้นไม่ต้องไปบอกว่าใครดีกว่ากัน เพราะงั้นไม่ต้องไปบอกว่าใครดีกว่ากัน ขายของความเชื่อมันง่าย หุ่นพยนต์น่ะ ไอหุ่นพยนต์เนี่ยผมจะบอกให้นะ หุ่นพยนต์เนี่ยคือ คือผมเป็นคน คือเห็นอย่างเงี้ย ผมเป็นคนศึกษาธรรมะในแบบของสายวัดป่า เพราะ เพราะงั้นผมไม่ได้อ่านหรอกว่า เขาจบปริญญาเขา เขาทำอะไรกันมายังไง เขาจบเรียนเขาทำมาไง ผมไม่รู้หรอก แต่ผมก็จะนั่งของผมไป ก็ปฏิบัติไปทางสายวัดป่า มันก็จะเป็นคนละแนวเลย คนละแนวกับทางที่เขาเทศธรรมะสอนธรรมะกันเลย ก็จริตเราชอบอย่างนี้ แล้วก็ไปทางนี้ เห็นไหมครับ อ้าว คนไหนชอบอยากโดนด่าก็ไปหาอาจารย์เบียร์ เพราะว่าพระด่าอย่างนั้นก็คงโดนสำนักพุทธตำหนิ จริงๆแล้วก็อยากจะคุยเรื่องธรรมะ เพราะฟังคนตื่นธรรมแล้วกูตื่นตามเลย ตื่นตามตรงแบบ เฮ้ย ใครเปิดลำโพงกูเสียงดังที่บ้านหรือเปล่า เป็นไหม ฟังคนตื่นธรรมบางทีนึกว่าเปิดลำโพงทิ้งไว้หรือเปล่า มันดังทะลุเกินไปหน่อย ถ้าฟังในหูฟังนี่คือ อืม ช่วยปรับวอลลุ่มนิดนึง แต่มันเหมาะนะครับ มันเหมาะสำหรับธรรมะกระชากใจ เอ่อ ธรรมะกระชากใจ ใครอยากจะฟังแนวกระชากใจก็อย่างนั้นแหละครับ เอ่อ จะก็รู้สึกว่า มันมีอะไรกระแทกมาบ้าง คือคนเราบางที บอกให้ไป เข้าวัดไหว้พระสวดมนต์ ทำวัดเย็นนั่งสมาธิถือศีลอุบาสกอุบาสิกามัน มันยาก มันยาก มันไม่มีใครนำไป มันยาก มันก็มานั่งดูใน ในโซเชียล ใน TikTok ในไลฟ์อย่างเงี้ย เออ อย่างน้อยๆเนี่ย ไม่ได้ไปวัดแต่มันได้ฟังธรรม มันก็ถือว่าได้เสพธรรม เวลาจะต้อง คิดดี คิดชั่ว มันยังมีธรรมอยู่ในใจให้คิดบ้าง แต่ถ้ามันไม่มีธรรมในใจ มันไม่คิดเลย อันนั้นก็คือชั่วไงครับ ไม่ได้มีอะไรแล้วครับ ไอ้อย่างเขาถามว่า ไม่มีใครเอาดวงมึงไปได้หรอก มีแต่เขาเอาสมองมึงไปได้ แม่ <laughs> ถามว่า ถามว่าถ้ารู้จักกัน สมมติมีเพื่อนเราไปดูดวง แล้วหมอดูก็บอกว่าอยากเสริมดวงไหม อยากให้ดวงดีไหม มาทำกับเขาสิ นี่ดาราคนดังคนนี้คนนั้น อุ้ยทำกันดวงดีกันหมดเลย ซึ่งจริงๆดาราแม่งอาจจะดังอยู่แล้วก็ได้ มันอาจจะดวงดีอยู่แล้วก็ได้ มันอาจจะไม่เกี่ยวกับที่มึงทำก็ได้ แต่ว่าเขาเป็นดารา มันเลยมีแสง มันเลยดูน่าเชื่อถือ เข้าใจวิธีคิดยัง การตลาด ไอ้ที่หมดเป็นล้านน่ะ การตลาดทั้งนั้น ถ้าไม่มีการตลาด ไม่มีดาราดังๆมาดู มันจะมีคนยอมจ่ายเป็นล้านไหม ไม่มีหรอก การตลาดทั้งนั้น ทีนี้ไอ้ ดาราที่ไปดูดวงกับเขา ถามว่าเขาต้องมารับผิดชอบไหม ถ้าหมอดูจะไปทำอะไรคนอื่นอย่างนี้ มันก็เป็นเรื่องของหมอดูกับคนที่ไปดูคนต่อไป แต่มันอาจก็จะมีคำถามกลับไปว่า ดาราเซเลบ เซเลบริตี้คนดังอ่ะ พอมันเกิดเรื่องเนี่ย แล้วมันมีสมมุติว่ามันมีผู้เสียหาย อันนี้คุณอ๋อต้องออกมาพูด แต่อันนี้คือ ผู้เสียหายเขาไม่ได้แจ้งความ เขามาเล่าเป็นอุทาหรณ์เฉยๆ เท่านั้นเอง